สวัสดีครับกับผมนายสมเกียรติบุญโยจันโท ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านวังกกเดื่อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต2 สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ด้วยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต2 ได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาการคิดเลขเป็นของนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะและเทคนิควิธีการคิดคำนวณ ที่ได้ผลลัพธ์ถูกต้องแม่นยำและรวดเร็ว ข้าพเจ้าได้นำแบบฝึกพัฒนาทักษะการคิดเลขเร็ว การคิดเลขเป็นมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 มี 3 ส่วนด้วยกัน 1. ขั้นนำเข้าสู่บทเรียนโดยนำการคิดเลขเร็วมากระตุ้นความสนใจนักเรียนก่อนเรียน วันละ 3-5 ข้อ สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในวิชาคณิตศาสตร์นะครับก่อนอื่นคุณครูจะให้พวกเราคิดเลขเร็วก่อนนะครับวันนี้มีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันกติกาการคิดเลขเร็ว นักเรียนจะต้องใช้วงเล็บนะครับ บวกลบ คูณหรือหารนะครับหรือว่านักเรียนจะใช้ square root ก็ได้ ยกกำลังก็ได้นะครับใช้ได้หมดเลยนะครับมาดูข้อแรกนะครับคนไหนคิดได้ยกมือนะแล้วออกมาเขียนเลย ดูข้อแรกนะครับ2 3 4 5คุณครูเอาเลขง่ายๆก่อน ต้องการคำตอบ25ครับ ลองดูอ้าวจีโน่ครับจีโน่ออกมาเขียนเลย ดูข้อแรกว่าคิดยังไง เอาข้างในดูเพื่อนนะ ใส่วงเล็บนะครับ ใส่เท่ากับเลย โอเค มาดูข้อแรกนะครับจีโน่ตอบในวงเล็บ5คูณ4อะไรตอบครับ5คูณ4เท่าไหร่
20
20 3บวก2
5
20บวก5เท่ากับ
25
โอเคเอาปรบมือให้จีโน่หน่อย ต่อไปนะครับ ข้อที่2 เอาก็ไม่ยากนะครับ1 5 7 3ทำให้ได้60ครับ 2. การนำแบบฝึกคิดเลขเป็น มาใช้วันละ1ชุด โดยดูเนื้อหาที่ตรงกับเรื่องที่เรียน หรือมีความใกล้เคียง มาให้นักเรียนฝึกทำและเฉลยในคาบเรียน สวัสดีครับสำหรับแบบฝึกทักษะชุดนี้นะครับ แจกทุกคนนะคนละ1ชุดนะครับ ในนี้จะมีโจทย์เกี่ยวกับการคิดเลขเป็นนะครับ เริ่มจากการคิดคำนวณก่อน ในนี้เดี๋ยวเราจะฝึกทำวันละ1ชุดนะครับก่อนอื่นคุณครูจะสอน หรือว่าทบทวนในเรื่องของการคิดคำนวณก่อน แล้วเดี๋ยวจะให้ทำ1ชุดนะครับ นักเรียนดูหน้าแรกเปิดเข้าไปจะเป็นชุดที่1นะครับ เป็นการบวกจำนวนเต็มเรียนดูบนกระดานนะครับ การบวกจำนวนเต็มมาดูหลักการแรกนะครับจำนวนเต็มคุณครูยกตัวอย่างนี้แล้วกันตอบพร้อมกันครับ5เดี๋ยวก่อน5เป็นจำนวนเต็มอะไร
เต็มบวก
เต็มบวก4เป็นจำนวนเต็ม
เต็มบวก
จำนวนบวกกับเต็มบวกเมื่อกี้มีคนตอบได้แล้วล่ะ5บวก4ได้เท่ากับ9นะครับคราวนี้ถ้าเป็นจำนวนลบล่ะลบ5บวกลบ4อันนี้จำนวนลบอันนี้จำนวนลบบวกกันครับตอบ
ลบ
ลบ9นะครับดีมากต่อไปลบ5บวกกับ4อันนี้เป็นจำนวนลบอันนี้เป็นจำนวนบวกเอามาบวกกันลบ5บวก4เหลือ จะมาเฉลยกันอ้าวข้อที่1นักเรียนดูไปพร้อมๆกันข้อที่1ครับ7บวก2ตอบเท่าไหร่ครับ9อ้าวใครตอบ9นะครับตรวจถูกให้ตัวเองข้อที่2ลบ2บวก7เหลือใครตอบ5ถูกนะครับไม่มีลบนะข้อที่3ลบ3บวก 3. การนำกิจกรรมคิดเลขเร็วมาใช้ในชุมนุมคณิตศาสตร์ และใช้ในกิจกรรมหน้าเสาธงเพื่อสร้างเจตคติที่ดี และพัฒนาทักษะการคิดและการแก้ปัญหา
เอาดังกว่านี้พร้อมรอด้วยครับยังไม่ได้พูดเลยพร้อมพร้อมพร้อม
ค่ะดิฉันเป็นตัวแทนของชมรมคณิตศาสตร์ วันนี้จะมาเล่นเกมคิดเลขเร็ว กติกามีดังนี้ ให้น้องๆนำตัวเลขที่ให้มาบวกลบคูณหารยกกำลังให้ได้ผลลัพธ์ที่กำหนดให้